ให้เด็กเป็นหุ่นยนต์แต่คนคุมหุ่นยนต์ก็คือเด็กไทย
ค่ะเรียนเชิญหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะ ท่านหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ท่านประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะคะ แล้วก็ท่านสสทั้งหมดนะคะ ที่เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยเรียนเชิญด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวจะตัวแลนด์สไลด์พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินค่ะ
ประชาช นทุกคนต้องมี
ขอให้ทุกท่านชิดเข้ามาตรงกลางนิดนึงนะคะเพื่อที่ได้ภาพอย่างสวยงามร่วมกันค่ะ
สิทธิเสรีมีศักดิ์ศรีเท่ากัน วันพรุ่งนี้ไม่ต้องเสียงคน
ค่ะ เดี๋ยวจะมีท่านสื่อมวลชนนะคะ
จะรวยหรือจนได้รับความเท่าเทียม
กล้องพักตรงกลางนะคะแล้วก็ท่านสื่อมวลชน ที่อยู่ด้านหน้านะคะ
ประเทศไทยต้องสามารถเปลี่ยนด้วยหนึ่งเสียงของพวกเราทุกคน
ภาพพร้อมกันค่ะ 1 2 3 เพื่อไทย เฮ้ค้างไว้สักเล็ก
ที่แม้อยู่ไกลก็จะไปถึงกัน
ค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านเสียงดังๆพร้อมกันค่ะ เพื่อบันทึกเสียงร่วมกันค่ะ
วันพรุ่งนี้ทุกคนผิดหวัง
พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์เฮ
เรามาร่วมใจสามัคคีช่วยกัน
้ ค่ะ
ประชาชน
นิ่งไว้ก่อนนะคะ
เปี่ยมล้นพลังร่วมสร้างความหวังให้อนาคตไทย
ยิ้มอย่างสวยงามค่ะวันนี้เป็นภาพที่เรียกว่าเป็นความพร้อมของพรรคเพื่อไทยนะคะ ในวันนี้ในการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร
ไม่ว่าเรื่องไหน
พร้อมทั้งผู้บริหารพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะ
เลือกเพื่อไทย
ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมวลชนขอกราบขอบพระคุณแกนนำพรรคเพื่อไทยทุกท่านนะคะแล้วก็
ก้าวไกลไทยทุกคน ประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องต้องไปเพื่อไทย
ท่านว่าที่ผู้สมัครสสจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
สามเฮ้ ด้านหน้าได้ถ่ายภาพร่วมกับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก่อนสักครู่ค่ะ เสียงเบามากค่ะหนึ่งสองสาม ดีมากค่ะ หนึ่งสองสามเฮ้ ขอดังอีกค่ะหนึ่งสองสาม ดีมากค่ะ ค่ะต่อไปนะหนึ่งสองสามเฮ้หนูเบามากค่ะขออีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม ดีมากค่ะดีมากค่ะ มีป้ายไฟด้วยเหรอคะขอเชิญป้ายไฟด้านหลังด้วยนะคะ
ค่ะเรียนเชิญหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะ ท่านหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ท่านประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ พร้อมทั้งท่านโฆษกพรรคนะคะ ท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ และท่านพวงเพชรชุนละเอียด